สวัสดีค่ะ ดิฉันยานิสาทวีแสง หรือว่าเป็นหนี้คลองสี่ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด อ่า ดิฉันก็จะพามาดูเขาทำสมุนไพรเกี่ยวกับต้านโควิดค่ะ สมุนไพรไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลก เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกับน้องจินตลา น้องนกสาลิกาเจ้าของเพลงยังอยากได้ ท่านจะได้พบได้ชมกันต่อไปนะคะ ว่าน้องจินจะพาไปทำสมุนไพรยังไง เดี๋ยวไปตามพวกเราไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ อืม
อืม ฉีดคนขายด้วย
โอ้โหเขาฉีดเราหมดเลยนะคะเนี่ยเอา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 ให้ให้ทั่วเลยค่ะ
อ่าค่ะ
เอาฉีดฉีดให้ทั่วเลยค่ะ
มาฉีดให้ทั่วเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเสียบลงคอ
เสียใจด้วยนะคะ
<laughs> ไม่
เอาฉีดให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้มาหากันได้ยิงกันเลยเนี่ย
ยิงเลย
จะยิงกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะเราอืม
ยิงเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วที่ทำแบบนี้เนาะ
อุ้ย สวัสดีค่ะแม่มันเย็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้า นี่คือน้องนกสาลิกานะคะแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
อุ้ย ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนกสาริกานะคะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มาเห็นอีหยังค่ะแม่คุณแม่บานเย็น
โอ้ยมื้อนี้ ค่ะ อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าวันนี้เราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพร สมุนไพรไทยต้านโควิด
จ้ะ
ค่ะ ทุกวันนี้โควิดก็ระบาดกันมากมายทั่วโลก บ้านเราเมืองเรามีสมุนไพรดีๆ ไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างที่บอก เดี๋ยวให้คุณจินพาไปดูข้างในเลยค่ะ
ค่ะอุ้ย
ว่าทำยังไงกันบ้าง
อุ้ย ผู้ใดมาน้ำนั่นผู้ใดมาน้ำ
อุ้ย หัวหน้าคนเก่งของเราด้วยนะ
อุ้ยไออีดไออีด
อันนี้
คะ
เสียงตาน้อยอีเสียงตาน้อยสวัสดีครับสวัสดี
จ้า จ้าเรามีศิลปิน
อันนี้
ครับ
ดารา
ณเดชน์นะณเดชน์
อุ้ยอุ้ยนาเดชน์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 
เออเรามีศิลปินนักร้องดารามาถ่ายทำให้ด้วยนะคะ
เออ
จ้า
ไม่ใช่
เออ
จ้า
ธรรมดา ไป เชิญข้างในเลยค่ะนำเลยค่ะนำเลยค่ะ
จ้าเดี๋ยวนกพาไปดูนะคะมาด้วยค่ะมา